ทีมงานก้องฟ้านะครับ อยู่บนฐานนะครับ ตอนนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เอาคุยกันท่านคุยกันแล้วกับก้องฟ้านะครับ
ตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ รอเลขกำกับนะครับ
โชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปไปลูกไป
ลำโต
เกียรลำโตนี่ไม่ต้องห่วง
การเดินทาง ดีมากๆ
โอ้ ล่างไปลูกล่างไป
โยก ติดแล้วนะครับ
ล่างหางเรียบร้อยนะครับ
ลากไป ล่างไป
ที่รี่เลย